สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นวันอังคารที่ สามสิบ นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโจคนภาษานะ ในเรื่องของมงคลชีวิตค่ะ ในเรื่องของให้เราเนี่ยเป็นผู้สำรวมกายวาจาใจนะคะ ก็คือในเรื่องของของกายนี่ก็คือให้เราทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทุก ๆ อย่างนะคะ ให้เราระมัดระวังในการลงมือทำในแต่ละเรื่องเนาะแล้วก็สำรวมกายแล้วก็สำรวมวาจานะคะ ก็คือให้พูดในในกรอบของความ พอดีนะคะ ไม่พูดมากเกินไปเนาะหรือพูดแล้วทำให้คนอื่นเขากระทบกระทั่งทำให้คนอื่นเขาต้องเสียใจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรากลั่นกรองคำพูดก่อนที่จะพูดออกไปนะคะ คิดก่อนพูดนะคะ พูดเพื่อสร้างสรรค์เนาะอย่าไปพูดเพื่อทำลายค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ในเรื่องของสำรวมใจก็คือให้เราเนี่ย เจออะไรมากระทบแล้วเราก็ไม่หวั่นไหวไปกับในเรื่องของรักโลภโกรธหลงนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็อะไรที่มากระทบก็ให้เราตั้งมั่นอยู่ในในเรื่องของการคิดแล้วก็ในเรื่องของการ ในเรื่องของพรหมวิหารสี่นะคะก็คือเห็นผู้พูดนั่นนะเป็นยังไงแล้วเราก็ให้อภัยอโหสินะคะแล้วเราก็ไม่ต้องถือสาเนาะแล้วเราก็ ทุกอย่างการที่เราจะแสดงออกไปไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจก็พูด แล้วก็แสดงออกในท่าทางที่ดีนะคะ แล้วก็สุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่แบบว่าไม่ก้าวร้าวหรือว่าล่วงเกินใครนะคะเพื่อนนะก็จะชีวิตก็จะดีมีความสุขเป็นมงคลชีวิตค่ะ เขาบอกว่าใครที่ทำได้แบบนี้ก็คือได้เห็นสมณะนะคะ ก็คือได้เห็นพระพุทธองค์เนาะในอยู่ในเรื่องพุทธะก็คือในเรื่องของการคิดดีทำดีพูดดีอารมณ์ดี แล้วก็การแสดงออกด้วยกายวาจาใจแบบดี มีมารยาทที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็พลังความดีสร้างโลกค่ะเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจให้คนทำความดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ Love you.